สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองและบุตรหลานทุกท่านนะครับผมอยู่กับ MooGodzilla นะฮะและนี่คือ 5 อันดับเกมมือถือน่าเล่นประจำสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2560 นั่นเองครับวันนี้ 5 อันดับเกมมือถือจะมีอะไรบ้างน่าเล่นมากน้อยแค่ไหนไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับผม อันดับที่ 5 นะครับผมกับเกมที่มีชื่อว่า Mini DayZ นั่นเองนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเกม Mini DayZ เนี่ยนะฮะขอเท้าความถึงเกม DayZ กันก่อนแล้วกันนะครับผมก็คงจะปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าเกม DayZ เนี่ยนะฮะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดหลังโลกเกิดการล่มสลายนะครับผมและเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโรคนะฮะจนทำให้ผู้คนและสัตว์จำนวนมากเนี่ยได้กลายเป็นซอมบี้ไปนะครับผมเหล่าผู้คนที่ยังมีชีวิตรอดเนี่ยจึงต้องพยายามทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อให้ตัวเองเนี่ยอยู่รอดและที่สำคัญเนี่ยทำให้ตัวเองไม่กลายเป็นหนึ่งในเหล่าผู้ติดเชื้อนั้นนะครับผมเกม DayZ เนี่ยนะครับผมเป็นเกม PC ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากทั้งในประเทศไทยและในต่างประเทศนะครับและในวันนี้เนี่ยตัวเกมที่มีชื่อว่า Mini DayZ ก็ได้ออกมาให้เพื่อนๆยนโฉมและลองเล่นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งตัวเกมเนี่ยนะครับผมก็ยังคงความเป็น DayZ เหมือนกันกับในเวอร์ชัน PC เอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นมากๆเลยทีเดียวครับผมแตกต่างกันตรงที่กราฟิกนั่นเองครับโดยภาพเนี่ยจะไม่ได้ออกแนวเสมือนจริงเหมือนกับใน PC นะครับแต่ตัวเกมเนี่ยจะเป็นภาพแนว Pixel Art นะมันก็จะคล้ายๆกับเกม 32 บิตในสมัยก่อนนั่นแหละครับก็ขอโทษด้วยนะครับถ้าใครเกิดไม่ทันนะเอาเป็นว่าภาพมันก็จะออกเป็นแนวการ์ตูนแบบที่เห็นในคลิปวิดีโอนี่แหละครับผมซึ่งเจ้า Pixel Art เนี่ยนะครับผมก็ถอดแบบออกมาจากเกม PC ที่เราเล่นๆกันอยู่นั่นแหละครับสิ่งที่คุณต้องทำก็คือทำทุกวิถีทางครับที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีชีวิตรอดนะครับไม่ว่าจะเป็นการหาของเพื่อเอามา craft สิ่งจำเป็นในการมีชีวิตรอดนะครับพูดเหมือนง่ายใช่ไหมฮะแต่การจะได้มาซึ่งของต่างๆนานานั้นเนี่ยคุณก็ต้องเอาตัวเองออกไปเสี่ยงเพื่อแลกกับของเหล่านั้นมาเหมือนกัน ระหว่างที่ออกไปนอกที่พักเนี่ยคุณก็มีหน้าที่ที่จะต้องปกป้องตัวเองจากพวกคนและสัตว์ที่ติดเชื้อนะครับแต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือสภาพอากาศที่เลวร้ายเป็นอย่างมากครับเพราะว่าสภาพอากาศที่เลวร้ายนั้นเนี่ยในบางครั้งจะทำให้บาดแผลจากการต่อสู้ของเราเนี่ยไม่รักษาตัวเองครับและทำให้เราเนี่ยเสียเลือดจนกระทั่งตายในที่สุดโอ้โหน่ากลัวมากๆเลยนะครับผมแต่ไม่ว่ายังไงนะครับผมก็ต้องออกไปหาทรัพยากรอยู่ดีครับมิฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องตายจากสภาพอากาศที่เลวร้ายหรือก็อาจจะต้องตายเพราะว่าไม่มีอะไรกินนะครับ และหลังจากที่คุณพอจะมีทรัพยากรอยู่บ้างแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำก็คือเริ่มลงหลักปักฐานและสร้างที่อยู่ที่ปลอดภัยของตัวเองขึ้นมาครับตามหาแนวร่วมเพื่อสร้างเมืองที่ปลอดภัยนะครับเพราะแน่นอนครับว่าเราคนเดียวคงจะทำทุกอย่างด้วยตัวเองไม่ได้แน่นอนใช่ไหมฮะเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชเพื่อให้เราเนี่ยสามารถดำรงอยู่ได้อย่างปลอดภัยมีอาหารกินนะครับผมและก็ไม่ต้องเอาตัวเองออกไปเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกมนี้ให้เนี่ยมีมากกว่าแค่เดินดุ่มๆออกไปหาของมาคราฟแล้วก็จบแน่นอนครับผม มิฉะนั้นเนี่ยตัวเกมใน PC ก็คงจะไม่มีคนเล่นมากถึง 3 ล้านคนทั่วโลกอย่างแน่นอนนะครับเอาเป็นว่าใครที่ชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดที่มีภาพน่ารักน่ารักเล่นได้เรื่อยๆ ไม่เบื่อนะครับ ก็แนะนำเกมนี้เลยครับ Mini DayZ นะครับผมที่สำคัญนะฮะไม่มีการซื้อในเกมอีกด้วยนะครับผมเพราะตัวเกมเนี่ยโฆษณาว่าเป็น no in-app purchase แหมเจ๋งขนาดนี้จะไม่จัดก็คงไม่ได้แล้วนะครับผม อันดับที่ 4 ครับกับเกมที่มีชื่อว่า Assassin's Creed Rebellion นะครับ อีกหนึ่งเกมลอบสังหารที่โด่งดังมากที่สุดนะครับ ใครที่เป็นแฟนเกมแนว Stealth นะฮะหรือแนวลอบสังหารนะครับทำภารกิจแบบลับๆ โดยไม่ให้มีใครรู้นะครับ ก็คงจะไม่มีใครไม่รู้จักเกมที่มีชื่อว่า Assassin's Creed อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าด้วยภาพที่อลังการสุดๆนะครับผมรวมถึง gameplay ที่แหวกแนวกว่าเกมอื่นๆในยุคเดียวกันนะครับก็ทำให้เกมนี้เนี่ยเข้าไปอยู่ในใจของใครหลายๆ คนได้ไม่ยากนักนะครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยตัวเกมก็ได้มีการพัฒนามาอยู่ในมือถือเป็นครั้งแรกนะครับ โดยใช้ชื่อว่า Assassin's Creed Rebellion นั่นเองนะครับ เราจะได้รับบทเป็น Ezio หรือว่าอากิล่านะครับ หรือมือสังหารคนอื่นๆนะครับ ในการปฏิบัติภารกิจเพื่อแทรกแซงเหล่าอัศวินเทมพลานะครับ โดยตัวเกมเนี่ยเป็นแนว strategy RPG นะครับ ซึ่งแตกต่างจากตัว Assassin's Creed ต้นฉบับอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับผม โดยเปลี่ยนจากการที่เราต้องบังคับทุกอิริยาบถของตัวละครนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล็งการฟันการลอบสังหาร หรือแม้แต่กระทั่งการโยนของเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจนะครับ เปลี่ยนมาเป็นการออกคำสั่งให้กับตัวละครแทนครับ โดยกดเพียงคลิกเดียวเนี่ยนะครับผมตัวละครของเราเนี่ยก็จะทำคำสั่งนั้นให้อย่างเสร็จสรรพเลยทีเดียวนะครับผม แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทำอะไรก็ได้นะครับ เพราะคำสั่งแต่ละคำสั่งเองเนี่ยก็มีเงื่อนไขในการใช้งานเหมือนกันนะครับ สรุปก็คือเหมือนเล่นแบบกึ่งๆ auto นั่นแหละครับศัตรูเองเนี่ยก็มีความยากง่ายแตกต่างกันออกไปในแต่ละตัวนะครับ อันนี้เนี่ยเราสามารถสังเกตได้ที่หลอดเลือดของศัตรูจะมีเขียนว่า easy หรือว่า hard ก็ตามนั้นเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยจะลงมือทำอะไรก็คิดให้ดีๆแล้วกันนะครับ เริ่มแรกเนี่ยเราอาจจะมีตัวละครให้เลือกเล่นไม่มากนักนะครับผม แต่เมื่อเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะพบกับมือสังหารคนอื่นๆนะครับที่มีให้เราเลือกเล่นมากกว่า 40 ตัวด้วยกันเลยนะครับผม พัฒนาองค์กรมือสังหารเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับมือสังหารของเรานะครับ craft ของนะครับปรุงยาพิษ และเก็บรวบรวมชิ้นส่วน DNA นะครับผมเพื่อนำมาปลดล็อกมือสังหารคนใหม่ๆนะครับและใช้เรียนรู้ skill ใหม่ๆนะครับเพื่อทำให้พวกเขาเนี่ยเป็นมือสังหารที่เก่งกาจมากที่สุดนะครับเพื่อวัตถุประสงค์เดียวครับหยุดพวกเทมพลาให้จงได้นะครับจะลุยผ่านไปซึ่งหน้าประหนึ่งนักรบสปาร์ตานะฮะหรือจะลอบเร้นเข้าไปแฝงกายในเงามืดและทำภารกิจให้ลุล่วงประหนึ่งภูตผี นั่นก็เป็นหน้าที่ของคุณผู้ชมแล้วล่ะครับ บอกได้คำเดียวครับว่าพลาดไม่ได้เลยครับกับเกมนี้ครับ Assassin's Creed Rebellion ครับผม อันดับที่ 3 นะครับผมเรามาอยู่กับเกมแนวอินดี้ภาพน่ารักน่ารักนะครับผมที่มีชื่อว่า Soul Knight หรือว่าจิตวิญญาณแห่งอัศวินนั่นเองนะครับ ตัวเกมเนี่ยเป็นแนว Hack and Slash ครับ หรือว่าเกมแนวเดินฟันแหลกแหกภูเขาเผากระท่อมนั่นแหละนะครับผม Soul Knight เป็นหนึ่งในเกมอินดี้ที่มีความน่าสนใจมากๆเลยนะครับ แล้วก็มาแรงมากๆด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าภาพเนี่ยจะไม่ได้สวยงามแล้วก็สมจริงเหมือนกันกับเกมอื่นๆในยุคนี้นะครับแต่ด้วย gameplay ที่เป็นเอกลักษณ์นะครับผมและ gameplay ที่มีคุณภาพเนี่ยนั่นก็เพียงพอแล้วล่ะครับที่เกมนี้จะได้รับคำชมมากมายจากเหล่าเกมเมอร์สายบ้าพลังนะครับ Soul Knight เปิดให้บริการทั้งใน iOS และ Android นะครับผมเราจะได้รับบทเป็นผู้กอบกู้โลกนะครับโดยโลกที่ว่านี้มีหินเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่คอยค้ำจุนและคอยให้พลังงานกับโลกอยู่นะครับทำให้โลกเนี่ยยังคงเป็นโลกอยู่ได้นะครับแต่อยู่มาวันหนึ่งนะครับผมเหล่าเอเลี่ยนผู้ชั่วร้ายแสนไฮเทคจากดาวอันไกลโพ้นเนี่ยนะครับผมก็ได้เข้ามาขโมยหินศักดิ์สิทธิ์ไปครับนั่นก็ทำให้ชะตากรรมของโลกเนี่ยต้องแขวนอยู่บนเส้นด้ายครับโลกจะล่มสลายหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าฮีโร่อย่างเราเนี่ยจะสามารถนำหินเวทมนต์นี้กลับมาจากพวกเอเลี่ยนได้หรือไม่นะครับทางเดียวที่จะได้หินกลับคืนมาก็คงไม่ใช่การขอร้องอ้อนวอนพวกเอเลี่ยนแน่ๆครับทางเดียวที่จะกอบกู้โลกได้ก็คือหยิบปืนแล้วออกไปยิงไอ้เจ้าพวกเอเลี่ยนพวกนั้นซะนะครับเกมนี้เนี่ยใช้ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้สวมบทบาทเป็นฮีโร่ผู้กอบกู้โลกครับโดยที่ฮีโร่เนี่ยก็มีให้เลือกมากมายเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งอัศวินนะครับพาลาดินวิศวกรพ่อมดหรือแม้กระทั่งแวมไพร์ก็มีให้เลือกเล่นนะครับผมแจ่มไหมล่ะฮะคุณผู้ชมยังได้ออกเดินทางสำรวจ dungeon ต่างๆนะครับที่จะทำการ random หรือสุ่มทุกครั้งที่ทำการลง dungeon นะครับซึ่งแน่นอนว่าการลง dungeon ในแต่ละครั้งเนี่ยย่อมไม่มีทางเหมือนกันอย่างแน่นอนครับนั่นก็หมายถึงว่าคุณผู้ชมจะได้รับประสบการณ์ใหม่ในการเล่นตลอดเวลาและทุกครั้งที่ลง dungeon นั่นเองนะครับผมคุณผู้ชมยังต้องทำการเก็บรวบรวมอาวุธนะครับผมที่บอกได้เลยว่ามีเยอะแยะมากมายกว่า 120 ชนิดนะฮะให้เลือกใช้นะครับผมก็แล้วแต่สไตล์ของคุณผู้ชมเลยครับว่าจะชอบแบบไหนนะฮะและอีกอย่างนะครับผมถ้าดูจาก gameplay ที่เห็นในคลิปวิดีโอนะครับผมคุณผู้ชมจะรู้สึกว่ามันเหมือน NieR Automata ฉบับเกมมือถือดีๆนี่เองแหละครับผมเพราะบอสแต่ละตัวเนี่ยปล่อย skill ออกมาชนิดที่ว่าเอาแล้วกูจะไปหลบตรงไหนดีนะครับที่จะไม่โดนกระสุนนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดินหน้ายิงอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะครับผมแต่ถ้ากลัวยิงไม่โดนนะฮะเกมก็ยังมีระบบ auto aim หรือว่าระบบเล็งอัตโนมัติให้อีกนะครับเอ้าเกมดีๆภาพน่ารักน่ารัก gameplay แจ่มๆแบบนี้ไม่โหลดได้ไงล่ะครับพี่น้องจัดไปนะครับกับ Soul Knight ครับผม อันดับที่ 2 นะครับผมกับเกมที่มีชื่อว่า Need for Speed No Limits นั่นเองนะครับหลังจากคราวที่แล้วเนี่ยเราจัดเกมแข่งรถมาให้คุณผู้ชมไปแล้ว 1 เกมก็คือ Asphalt Street Storm นั่นเองนะครับผมซึ่งเกมเนี่ยแข่งกันแค่แบบ drag อย่างเดียวใช่ไหมฮะวันนี้เราเอาเกมแข่งรถอีกเกมหนึ่งมาครับซึ่งก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าเป็นเกมแข่งรถที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานมากนะครับผมโด่งดังมากนะครับ และก็มีแฟนๆ อยู่ทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับผม จะเป็นเกมอะไรไปไม่ได้ครับ นอกจาก Need for Speed นั่นเองนะครับ มากันในภาคใหม่กับภาคที่มีชื่อว่า No Limits นั่นเองนะครับผมที่ลงให้กับมือถือนั่นเองครับ บอกได้เลยว่าตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะมีความสลับซับซ้อนกว่า Asphalt ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถที่เราสามารถเลือกใช้แข่งขันได้นะครับ มีตั้งแต่รถทางฝั่งเอเชียของเราอย่างเช่น Subaru หรือว่า Mitsubishi นะครับ ไปจนถึงรถยุโรปอย่าง BMW นะฮะ และรถระดับซุปเปอร์คาร์อย่าง McLaren หรือว่า Porsche ก็มีให้เล่นเหมือนกันนะครับผม แต่แค่มีให้เล่นเนี่ยยังไม่พอนะฮะ เพราะว่ากระบวนการแต่งรถเนี่ยนะครับผมต้องเรียกได้ว่ายกตามแบบฉบับใน PC มาทั้งดุ้นเลยก็ว่าได้นะครับ โดยสามารถหาซื้อของแต่งรถได้ทั้งใน Mod Shop นะฮะ และที่ Black Market นะครับผม ซึ่งก็จะเปิดเป็นบางวันนะฮะในเกมนะครับผม ซึ่งว่ากันว่านะฮะของที่เอามาแต่งรถได้เนี่ย ถ้าหากว่าเราใช้วิธีการหาความน่าจะเป็นนะครับ ซึ่งเราเคยเรียนกันตอนม.ปลายนี่แหละฮะสำหรับหนูๆที่ยังไม่ได้เรียนนะครับผมเดี๋ยวเอาไว้เรียนตอนม.ปลายนะครับ ความน่าจะเป็นที่เราสามารถแต่งรถออกมาได้นะเนี่ยจะมีมากกว่า 2,500,000 แบบเลยทีเดียวนะครับผม เพราะว่าทั้งเกียร์ เครื่องยนต์ ล้อ เบรก สี ตัวถังสติกเกอร์ และอีกเยอะแยะมากมายนะครับ เปลี่ยนได้หมดนะฮะ เรียกได้ว่าเปลี่ยนกันแบบจุใจเลยทีเดียวนะครับผม โหมดให้เล่นเนี่ยก็มีให้เลือกมากมายเลยครับ จะเล่นแบบ drift ก็ได้นะฮะ แข่งแบบเป็นรอบก็ได้นะครับผม โหมดเนื้อเรื่องก็มีให้เล่นนะครับ โดยแต่ละเนื้อเรื่องเนี่ยก็มีสนามแปลกๆ ใหม่ๆ ให้ได้ขับเต็มไปหมดเลยครับผม เห็นบอกว่ามีพันกว่าสนามแข่งให้ได้ขับกันนะฮะ ก็เรียกได้ว่าขับกันไม่หมดทุกสนามแน่ครับผม ถ้าจะเอาให้ครบเนี่ยก็ต้องนอนเล่นแล้วละเมอขับไปด้วยแล้วนะครับผม และถ้าพูดถึงเกมแข่งรถแล้วไม่พูดถึงไนตรัสเนี่ยนะครับผม มันก็เหมือนกับการสั่งบะหมี่เกี๊ยวแล้วไม่ใส่เกี๊ยวนั่นแหละนะฮะ ภาคนี้ก็ยังคงมีไนตรัสให้กดอยู่เหมือนกันครับผม เอาละฮะ เหยียบกันให้มิดไมล์ไปเลยนะครับผม แต่ว่าก็เอาแค่ในเกมพอนะฮะ ขับในชีวิตจริงก็เบาๆหน่อยแล้วกันนะครับผมนะฮะ เพราะว่าเหยียบมิดไมล์นั่นแหละครับ มันเลยนำปัญหามาให้เรานะฮะ เพราะนอกจากว่าเราจะแข่งกับนักแข่งคนอื่นๆแล้วเนี่ย ยังต้องมาหนีตำรวจอีกนะครับผม หลังจากแข่งชนะเนี่ยนะครับผมอันดับโลกของเราก็จะค่อยๆ ขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ เอาละครับผมใครที่อยากเป็นหนึ่งในโลกนักแข่งนี้ก็ห้ามพลาดเลยนะครับ โหลดมาเล่นกันได้เลยครับกับ Need for Speed No Limits ครับผม อันดับที่ 1 ครับกับเกมที่มีชื่อว่า Summoners Clash นั่นเองนะครับผม เกมแนว Real Time Strategic PVP หรือก็คือเกมแนววางแผนต่อสู้กันแบบ Real Time นั่นแหละครับ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะครับ ลองนึกถึงเกมที่มีหน้าตาคล้ายๆกันอย่าง Clash Royale ครับ เรียกได้ว่า gameplay เนี่ยค่อนข้างจะเหมือนกันเลยทีเดียวนะครับผม เรามีหน้าที่คุมกองทัพของเราเพื่อจัดการกับศัตรูของเราครับ ซึ่งศัตรูของเราเนี่ยอาจจะเป็นใครก็ได้นะครับที่กำลังเล่นเกมนี้อยู่เหมือนกันกับเรา หรือว่าอาจจะเป็น AI ก็ได้นะครับผม ใครที่คิดว่าจะเอาชนะ AI ในเกมนี้ได้ง่าย ๆ แล้วก็บอกได้เลยว่าคุณคิดผิดมหันต์เลยนะครับ เพราะว่า AI ของเกมนี้เนี่ยเรียกได้ว่าโหดสลัดรัสเซียโบลิเวียสแกนดิเนเวียมากๆเลยเลยครับผม เอาละฮะ ก่อนจะนอกเรื่องไปมากกว่านี้นะครับผม ลักษณะการเล่นของเกมนี้ก็คือการจัดการศัตรูครับ โดยการส่งทหารออกไปทำลายป้อมและมังกรของฝ่ายตรงข้ามนั่นเอง ใครที่สามารถทำลายมังกรของฝ่ายตรงข้ามได้สำเร็จก่อนก็จะเป็นผู้ชนะครับ โดยที่ทหารของเราเนี่ยก็จะได้มาจากการจัดการศัตรูคนอื่นๆนะครับ หรือใช้เพชรในการเปิดกล่อง ก็จะได้รับการ์ดทหารใหม่ๆมาเช่นเดียวกันครับผม กุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่ชัยชนะก็คือการส่งทหารออกไปนี่แหละครับ เพราะว่าการส่งทหารออกไปแต่ละครั้งเนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า SP ครับ โดยยิ่งทหารเราเก่งมากเท่าไหร่เนี่ยค่า SP ที่จะต้องใช้เพื่อส่งทหารนั้นออกไป ก็จะยิ่งใช้มากขึ้นเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเลือกทหารมาไม่ดีนะครับ มีแต่ทหารที่ใช้ SP สูงๆในการเรียกใช้ กว่าจะส่งออกไปได้เนี่ยกองทหารของศัตรูเนี่ยก็มาถึงป้อมของเราแล้วนะครับผม ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ใครที่พอมี SP แล้วเนี่ยก็กดส่งทหารออกไปแบบมั่วๆ แบบไม่มีแบบแผนนะครับ นึกจะลงตรงไหนก็ลงนะครับ แบบนี้ก็มีแต่จะทำให้แพ้เร็วขึ้นนะครับ ด้วยความที่เป็นเกมแบบกลยุทธ์นะครับผมและไม่มีกฎในการต่อสู้ที่ตายตัวนะครับ เหมือนที่ซุนวูได้เคยกล่าวไว้นะครับว่ารู้เขารู้เรารบ100 ครั้งก็ชนะ100 ครั้งนะครับ ถ้าหากว่าคุณเนี่ยสามารถคาดการณ์ล่วงหน้าได้นะครับ ประเมินสถานการณ์ได้ รู้ว่าทหารตัวไหนแพ้ทางทหารตัวไหนนะครับ หรือว่าตัวไหนเนี่ยชนะตัวไหนเนี่ย นั่นก็จะทำให้คุณได้เปรียบคู่ต่อสู้ของคุณเป็นอย่างมากเลยแหละครับผม โดยทหารที่มีให้เลือกใช้เนี่ยนะครับผมก็มีให้เลือกใช้มากกว่า 40 แบบด้วยกันนะครับ นอกจากว่าจะมีให้เลือกใช้หลากหลายแบบแล้วเนี่ยนะครับ ทหารแต่ละตัวเนี่ยยังสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับผมเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งนะครับ แล้วทหารแต่ละตัวเนี่ยก็มีหน้าที่ความสามารถที่แตกต่างกันออกไปนะครับ และเหมาะสมในสถานการณ์ที่มีความแตกต่างกันนะครับ บางครั้งในเวลาที่ทีมกำลังเสียเปรียบนะครับผมหรือกำลังจะเพลี่ยงพล้ำเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าเราสามารถเลือกส่งทหารที่เหมาะสมกับสถานการณ์นั้นๆออกไปได้นะครับ และใช้ skill ได้อย่างเหมาะสมนะครับ นั่นก็อาจจะทำให้สถานการณ์เนี่ยกลับตาลปัตรทำให้เรากลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบได้เลยนะครับผม เห็นไหมครับว่าเกมนี้เนี่ยวัดกันที่ฝีมือล้วนๆอย่างแน่นอนนะครับผม แล้วใครที่กลัวว่าเล่นคนเดียวแล้วจะเบื่อจะเหงานะครับผมเกมเนี่ยยังมีระบบ clan ให้เข้าไปเล่นกับเพื่อนๆได้อีกด้วยนะครับ แถมเล่นกับเพื่อนๆเนี่ยเลเวลขึ้นเร็วมากกว่าแข่งกับศัตรูอีกนะครับ เกมแจ่มๆน่ารักน่ารักแล้วก็สนุกสนานแบบนี้นะครับผมไม่โหลดมาเล่นก็คงจะไม่ได้แล้วนะครับกับเกมนี้เลยครับ Summoners Clash ครับผม เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 อันดับเกมมือถือน่าเล่นประจำสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2560 นะครับ ถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel MooGodzilla เอาไว้ด้วยนะครับ รับรองว่าจะมีคลิปดีๆแบบนี้มาให้ดูกันทุกสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับผม วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมมากนะครับผมไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย